สวัสดีเด้อจ้า เอ้ย Tutaphafanค่ะ มาค่ะ สวัสดีตอนเช้าเนาะค่ะเนาะ ทุกคนทุกบ้านเด้อจ้ะเด้อ มา คลิปอันประจำเฮือนเอ้ยค่ะ มาเด้อจ้ะเด้อ มาดื่มกาแฟดำกับ Tutaphafan หรือว่าภาษาญ้อบ้านเอ้ยค่ะ พันก็สิบอกว่ามาเด้อจ้ะเด้อ มากินกาแฟดำกับเอ้ย Tutaphafan อยู่สวนหลังเฮือนค่ะ มาค่ะ ตอนเช้าๆอยู่จ้ะนี่ อากาศดีดีมา เอ้ยน่ะพาหูบกาแฟเนาะ โอ้ย มีแหงค่ะ ฮ่า หอม ชื่นใจ แดดส่องกำลังพอดีพอดีจ้ะ อ่ะ เน็บดอกไม้อัน ดอกอันใหญ่ๆ ให้เบิ่ง <coughs> ลมพัดก็จะแม่นมีแหงค่ะ อันนี้ก็ความสุขส่วนตัวเล็กๆน้อยๆเนาะค่ะเนาะ หลังจากการอัน ผ่านพ้นจากอัน กลางคืนเนาะค่ะเนาะ ตื่นมาตอนเช้ามื้อใหม่เนาะค่ะเนาะ มื้อใหม่ก็รับสิ่งใหม่ๆเข้ามาเนาะค่ะเนาะ รับสิ่งใหม่ๆเข้ามานำอันชีวิตประจำวันเอ่ยว่า ฟังเสียงอันพี่นกร้องเพลงให้ฟัง อันเบิ่งพี่ลมพัดเบอร์ไม้เนาะค่ะเนาะ งามตาดอกไม้ก็บานเด้อค่ะนำอันหลังเฮือนเอ่ยนี่ กำลังจะขึ้นค่ะ ดอกกุหลาบตรงมุมมันก็เริ่มน่ะออกออกกัน ดอกมันก็เริ่มน่ะบานละ ก็มานั่งกินกาแฟกับเอยนะคะเนาะ คุยกันม่วนๆค่ะ เว้ากันม่วนๆ คุยกันม่วนๆ อัน เริ่มต้นวันใหม่ก็มีแต่ความสุข ฮัลโหล เพื่อนบ้านเพิ่นปั่นจักรยานไปอัน สงสัยไปจ่ายกับข้าวเอ้ยว่า พี่นกก็ร้องเพลงให้ฟังหญ้าก็อันเขียวๆนะคะทางหลังเรือนเอื้อยนี่ สนามหญ้าก็อันเขียวๆ ความสุขนี่เราก็ต้องทำเองเนาะค่ะเนาะถึงยามถึงนาอันบ่กี่วินาทีก็ เป็นความสุขส่วนตัวนี่ก็ทำให้จิตใจชื่นบานเด้อเอื้อยว่าหั้น ก็เป็นการเริ่มต้นของวันที่ว่าเราแฮปปีเนาะค่ะเนาะถ้าไปมัวแต่คิดแต่อัน อันนั้นก็ยากอันนี้ก็ยากก็มันก็ยากไปหมดแม่นบ่เอื้อยว่า เราก็ลางเทื่อก็ คิดง่ายๆมันก็ง่ายเนาะค่ะเนาะอันนี้เอื้อยแฮ่งเว้าตามสไตล์เอื้อยเด้อจ้ะเด้อถ้าผู้ว่า ถ้าผู้เหลอบอกว่าโอ๊ยเราเว้าไปทั่วทีปทั่วแดนก็บ่เว้ากันค่ะคือเป็นคลิปกินกาแฟตอนเช้าคุยกันม่วนๆแบบภาษาญ้อกับเอื้อย Tutaphafan ค่ะอยู่นำสวนหลังเรือน อันนี้ก็คุยกันส่ำมะปิบ่ค่ะจิปาถะ เมื่อคืนนี้ก็นอนหลับดีอยู่ค่ะเอื้อยก็นอนโอ้นอนดีขนาดค่ะพ่อแม่พี่น้องก็นอนหลับดีอยู่บ่รู้ว่าสิเหรอ นอนคักค่ะเมื่อคืนเพราะมันเป็นอากาศอยากเย็นๆเด้ พอดีคัก ตื่นเช้ามาก็ สวัสดีกันกับแฟนเนาะค่ะเนาะ อยู่นี่เพิ่นก็บอกว่า สวัสดีตอนเช้าบ้านเฮานี่เพิ่นอยู่นี่เพิ่นก็ว่า Goedemorgen แม่นบ่หรือว่า Good morning คำเป็นภาษาอังกฤษเนาะค่ะเนาะ แต่ของเอื้อยอยู่นี่มันเป็นภาษาดัตช์ภาษาเนเธอร์แลนด์ก็ Goedemorgen แหละ ก็สวัสดีกันตอนเช้าค่ะเพิ่นก็น่ารักเด้อค่ะ ก็เป็นกิจวัตรประจำวันเนาะค่ะเนาะ การเริ่มต้นวันใหม่ก็สวัสดีกันก็เออแฮปปีเนาะ จากนั้นก็กิจวัตรประจำวันของเอื้อย Tutaphafan ก็มีเด้อค่ะต้มกาแฟค่ะ ต้มกาแฟกินตอนเช้า คำว่าอากาศบ่ดีก็บ่ได้นั่งอยู่นำสวนค่ะถ้าว่าฝนตกก็อยู่ข้างในเรือน แดดจ้าไปก็ ออกมานั่งค่ะเพราะว่านั่งอยู่แต่ว่าก็ต้องใส่หมวกใส่เถอะเนาะค่ะเนาะ อันมีร่มเนาะมันก็กันอัน กันแดดค่ะอันนี้มันยังเช้าอยู่ก็มันเป็นแดดอ่อนๆสบายๆเนาะค่ะเนาะ คุยกันค่ะ มื้อนี้เอ้ยก็น่ะว่าน่ะไปซื้ออันผักเอ้ยก็ได้ แต่ว่าบ่ได้ออกไปเดี๋ยวนี้หรอกค่ะ เพราะว่าซุปเปอร์มาร์เก็ตมันอยู่เกื้อเรือนเอ้ยอยู่ ก็น่ะไปซื้อผักเข้ามาจักหน่อย ต่างได้ย่างยินเอ้ยว่าลางเทื่อก็ไปกับน้องชมพู่ ถ้าบ่ซั้นก็ย่างไปเอาค่ะ เบิ่งก่อนอากาศดีเด้อค่ะ อากาศดีดี ตอนนี้ประมาณ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียส มันสิเพราะว่ามันเป็นเช้าอยู่เนาะค่ะเนาะ จักหน่อยก็เริ่ม ถ้าแดดจ้าๆก็ประมาณ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดพู้นล่ะเอ้ยว่ามื้อนี้หั้นก็เป็นอากาศที่ดีค่ะ ลมพัดเบาๆเย็นๆเนาะค่ะเนาะ ดอกไม้ก็เบ่งบานงามตาค่ะ เมื่อวานนี้แฟนเอ้ยเพิ่นเปิดอันสปริงเกอร์เพิ่นเฮอน้ำดอกไม้เอ้ยก็เลยบ่ได้รดมื้อนี้ค่ะ ก็เฮอเมื่อวานตอนแลงแล้วก็เลยสาม สี่สิบห้านาทีเพิ่นเปิดสปริงเกอร์เฮออันเฮอหญ้าเฮอดอกไม้เฮอตัวนี้ค่ะ ก็เลยมื้อนี้ก็เลยบ่ได้รดก็ดอกไม้หลายเด้อค่ะนำเรือนเอ้ยนี่ ดอกไม้หลายถ้าแต่ว่าเพิ่นสิขึ้นเป็นอัน ขึ้นเป็นอันช่วงๆเสียค่ะบ่ได้ขึ้นพร้อมกันหมดค่ะ ก็ช่วงนี้ขึ้นสีสีส้มเนาะค่ะเนาะออกไปก็เป็นสีชมพูสีทีแรกก็เป็นสีอันชมพูแดงเนาะค่ะเนาะที่เพิ่นขึ้นตอนแรกก็ได้ แล้วก็มาเป็นสีส้ม อันนี้เอ้ยเว้าให้ฟังนะคะ ออกจากสีส้มก็มาเป็นสีแดงแหละค่ะ ดอกกุหลาบใหญ่ก็ยังกำลังน่ะขึ้นค่ะอันนี้ จากนั้นก็มาเป็นอันสีชมพูอ่อนๆเนาะค่ะเนาะ กุหลาบก็นี่มีทั้งสีแดงแล้วก็ทั้งสีอันชมพูสีขาวค่ะอยู่นำเรือนเอ้ยนี่ก็ได้ แล้วนำมุมนี้ก็เป็นอันจักหน่อยก็ขึ้นอีกประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ก็บานนี่ก็เป็นดอกไม้ธนูค่ะ ก้านยาวๆที่มันเป็นอันดอกยาวๆนะคะ เอ้ยเอิ้นดอกไม้ธนู ก็ขึ้นน่ะค่ะ ก็เป็นสีส้มเหลืองงามไปอีกแบบหนึ่ง จากหั้นมุมนี้ก็มีดอกอันกอไม้เป็นหมากสีแดงๆที่เอ้ยชอบถ่ายลงค่ะ ที่ที่ว่าเพิ่นขึ้นแล้วเพิ่นสิขึ้นหมดปี อันนี้ก็กำลังออกดอกก็เต็มหนึ่งค่ะนี่ แล้วก็มาเป็นสีม่วงค่ะ ดอกนำมุมนี่ สีม่วงออกชมพูเนาะค่ะเนาะ แถบนี้มันสิเป็นสีม่วงออกชมพู สีม่วงเข้ม สีม่วงอัน ม่วงเข้มม่วงอ่อนเต็มเนาะค่ะแถบฝั่งนี้ แล้วก็เป็นสีเหลืองค่ะ อันนี้เพิ่นกำลังกำลังนะอันกำลังนะขึ้นดอกหมดแล้วค่ะ ดอกโฮเทนเซียเอ้ยนี่ก็ปีนี้อันเป็นขนาดเลยว่านี่ เพราะว่ามันดอกมันเยอะ เยอะมากค่ะ หลายขนาดเลย อันนี้ก็ชมพูแดงเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มีสีขาว สีขาวนวลๆเขาว่ามีหลายสีเนาะค่ะ ทางหน้าบ้านนี่ก็ฮอร์เทนเซียก็เยอะค่ะ มันก็เป็นสีชมพู ชมพูนวลๆน่ะค่ะ ก็งามไปอีกแบบเด้อค่ะ ก็บ่ติดอกค่ะเนาะธรรมชาติอันดอกไม้มันมีหลายสีหลายหลายสายพันธุ์เนาะ อืม เว้าอันกินกาแฟพากินกาแฟหมดไปแล้วเด้อค่ะเด้อถ้วยหนึ่งเด้อ อะ กาแฟหมดเฮาก็เซาเนาะค่ะเนาะหยุดแล้วก็ เอื้อยก็สิบอกว่าเฮ้อพ่อแม่พี่น้องมีความสุขค่ะมื้อนี้ เริ่มต้นวันใหม่แบบ happy ค่ะ อันเหลือที่มันสนุกสนานก็ เข้ามาหาอ่านพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะเนาะเฮ้อมีแต่ความอันสุขสบาย สบายสบายใจสบายกายเนาะค่ะเนาะ จิตใจอันผ่องใสแจ่มใสเนาะจ้ะเด้อแล้วก็สิบอกว่าพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ แบบเอื้อย Tutaphafan เด้อจ้า